สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะคะ อยู่กับช่องช่างแต่งหน้า แสงทองฟินแลนด์เช่นเดิมเช่นเคยพี่น้องมือนี้กับ มาเคลียร์ปัญหานะคะมาเคลียร์ปัญหาว่ามาดามจูนนี่คือออกจากบ้านไปเป็นเดือนแล้วไม่กลับมาอ่ากลับมาก็กลับมาทำงานแป๊บนึงก็ออกไปไม่อยู่บ้านเลย ก็เลยมีคนถามมาว่า ผิดใจกันบอกพี่น้องผิดใจกันมาดามจูนคือออกจากบ้านบอกกลับบ้านเลยนะคะ แล้วก็ไม่อยู่บ้านแล้วก็ไม่ ไม่แวะไม่แบบนอกจากเวลางานเข้าไปแล้วก็ออกมาอย่างเงี้ยก็คือไม่อยู่บ้านเหมือนแต่ก่อนนะก็เลย อันนี้ก็อยากไขข้อข้องใจเหมือนกันว่ามาดามจูนเป็นอะไรถึงไม่ยอมกลับมาบ้านนะคะ ก็เลย จะไปตามหานะคะ จะไปตามหาว่ามันหูเรื่องเลยครับเป็นอะไรถึงไม่กลับบ้านนะคะผิดใจอะไรกันหรือเปล่า หรือว่าไปตีผู้บ่าวทั้งไหนหรือเปล่าคือว่ากลับบ้านสินะคะ แล้วก็พอดีมื้อนี้เห็นเพื่อนไลฟ์สดพี่น้องมื้อนี้เห็นเพื่อนไลฟ์สดว่าเฮ็ดข้าวปุ้นเฮ็ดข้าวปุ้นอันขนมจีนนะครับพี่น้องอยู่บ้านอีกบ้านหนึ่งเพิ่นกลับไปอยู่นั่นก็เลยสินำไปถามเลยพี่น้องแต่ว่าสิตัวเพิ่น สิตัวเพิ่นมาบ่ได้ไปหาแต่สินำไปหาเลยนะคะโอเคนะคะ เราจะไปตอนนี้กันเลยไปหามาดามจูนนะคะไปไขข้อข้องใจกันเลยว่าเป็นอะไรถึงไม่กลับบ้านนะคะ คิดว่าอยู่นี่ล่ะพี่น้อง คิดว่าอยู่นี่นะคะ อ๋อเพิ่นไลฟ์สดพี่น้องเพิ่นไลฟ์สดแม่ปอก็เลย จับพิกัดหน้านะคะ น่าจะอยู่นี่นะคะ นี่เห็นแล้วนะ เห็นแล้วนะคะ อยู่นี่จริงๆด้วยพี่น้อง นะคะนั่นเสือเขียวๆนั่งอยู่นะอ๋อคือมีเพลง
อ้าวอีปอก
อุ้ยมามา
บ้าน
มากินขนมจีน
อีหยังล่ะ คือบ้าน เครียดอีหยังไห้คือสีนี้ออกจากบ้านเป็นเดือนเป็นหยังแท้
มอนิเคียสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของจูนชาแนล
เห็นเหรอพี่น้องนี่แม่คิงนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็น้องนนท์กับน้องเอมนะคะเครียดอีหยังไห้ขึ้นหนีออกจากบ้านว่าเขาบ้านว่าเขาซอง
สวัสดีนะ บ่ได้เครียดย่านบ่อยากเข้าไปเรื่อง
ย่านอีหยัง
ย่านโควิด
เขาละเว้าอยู่ว่าเอาแม่จูนกับแม่ปอเพี้ยนพิษกันเพิ่นว่าแม่จูนนั่น หนีออกจากบ้านว่าเขาบ้านเป็นเดือน
เอาตายอีปอน้ำ
นะคะ
อืมไป มากินข้าวปุ้นพี่น้องบ่ได้เครียดพี่น้องเพราะว่าเพิ่นไปหาบ้าน
เออ
เพิ่น <laughs> ไปหาบ้านหลังน้อยฉันแล้ว
เอาจากแล้วก็ขึ้นว่า
เดือนละเท่าไหร่นะปอ
ห้าร้อย
เดือนละห้าร้อย
บ้านหลังหน่อยใส่
อยู่บรรทัดบก
บ่น้อยได้หลังไงอยู่
หลังใหญ่พอดีไว้ถ้าเก็บของไง
อืม
ลูกสาวลูกชายก็คือหอนแม่จูนนะคะก็เลยไปขี่ใส่เที่ยวนอนนะคะสามกล่อง
อืม
โอ้ย
ค่ะ ไม่เอาหน่อย
แมว
นะคะกำลังเห็นอย่างกิน
เออ พุ่น
อันนม
ปอน
โอ้ขนมจีนนะคะอุ้ยแต่แสบพี่น้อง
จีน
บ่นำหาก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ยนี่อันนี้ก็เป็นผักนะคะ
อืม มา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 
อ๋อสรุปว่าบ่ได้เครียดบ่
บ่ได้เครียดพี่น้องเข้าใจผิด
เออพี่น้องเข้าใจผิด
มาหาว่าเครียดว่าเอ่ย
เออ
อุ้ย
จากแล้วเฮาก็ว่าบ่เข้าบ้านเป็นเดือนเนาะ
บ่แม่น
อืม
มีการตกลงกันแบบนี้ว่าช่วงนี้มันแบบโควิดระบาด
อืม
บาดนี้ถ้าสมมุติว่านางเข้าไปในอำเภอ จักมื้อสองมื้อนางกลับมาทางนี้ก็สิใจบ่ดี
โอ
เออ
้
ก็เลยว่าทำข้อสัญญากันว่าถ้ากูเป็นมึงก็เป็นอยู่นำกัน
<laughs>
เพราะฉะนั้นแล้วห้ามไปจากกูช่วงนี้เพราะว่าตอนนี้ยอดยอดมันทะลุนะพี่น้องยอดมันเพิ่มขึ้นซุมื้อ
เออ แม่น อ๋อ
ก็เลยว่าให้เกาะกลุ่มอยู่นำกันซะเกินอยู่อยู่ไร่อยู่นานี่ล่ะบ่ต้องเข้าไปพู้น
เออ เออ
คันไปก็คือกูก็ต้องไปนำจั่งสิได้รู้ว่ามึงลงไสหม้องใดจั่งซี้นะพี่น้อง
อืม อืมเพราะว่ามาดามจูนเสี่ยงที่จะเลาะลองไปทั่วทีปทั่วแดนแม่นบ่
แม่น เพราะว่าสิได้รู้ไทม์ไลน์เนาะจั่งซี้นะ
แต่บ่ได้ไปใส่เลยได้ออกมาจากกันบ้านบ้านจากกันนี่ปอ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแม่นบ่
ที่เออก็คือว่าฉันกลับไปตึก
อย่ามาใกล้ฉันระยะห่างระยะห่าง
ฉันก็ไปตึกแห
เออ
ตึกแหสอนกุ้งไปหาหน่อไม้
เออ
ยังสีเขาป้าเขาดงเดี๋ยวจักหน่อยดอกฝนตกลงวันนี้ดอกกระเจียวกระจีออกมาเนี่ย
บ่
หาคอนเทนต์อะไร
เออหาคอนเทนต์นะคะ
เฮ็ดขมเด้อเข้ามา
เฮ็ด
บานี้
เฮ็ดขมออก
ขม
อันเพิ่นก็ถามมาว่าผิดกันบ่คือบ่ได้อยู่นำกันบัดนี้อีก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 ฝั่งหนึ่งก็ว่าแม่คิงก็ว่าติดผู้ชายตาน้อยว่าแม่ดามจูนติดผู้ชายเพิ่นว่า
โอ้ย
แกงแล้วหนึ่ง
อันนี้ก็แบบจักสิว่าจั่งใดบัดนี้ก็เลยมานำหาให้มันรู้เรื่องพี่น้อง
แก แกงแล้วหนึ่ง อันฉันถามมัน
นะคะกำลังพอดีมาฮอดกับมาแล้วเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้เครียดพี่น้องเพิ่นก็อยู่พี่กับแม่คิงแม่คิงเพิ่นบ่มีหมู่นำนะคะแล้วก็
ไปนั่งอยู่บอ
บ่ได้เป็นหยังกันดอก
โชว์ขนมจีนนั่น
เป็นอยู่นำกันคือเก่า
โชว์ขนมจีนพี่น้องแหน่ฝีมือนั่นนะ
เออ
อืมแล้วก็ช่วงนี้โควิดมันก็เลย
แม่น
งานการมันก็
แม่เอาแต่อีไม่ข่อยมากข่อยนั่งนี่ก็ได้แต่อีนะ
น้อยบัดนี้ก็เลย ต่างคนก็ทางมาดามจูนเพิ่นก็มาเล่นทั้งพี่นำจั่งซี้นะอยู่ร้านมันก็บ่มีงานนะคะ
ก็อีน้อยนั่นเด้ เพราะว่ายกเลิกเบิร์ด
แม่นแล้วก็หลักๆก็คือจักสิฟังผู้ใดเพราะแม่คิงเพิ่นก็ให้ข้อมูลมาว่า
เครื่องไหนอ่ะ
มาดามจูนก็มีผู้บ่าวน้อยมาติดติดผู้บ่าวจั่งซี้นะ
เครื่องอยู่กระเป๋าบอก
เลิศแกงแล้วหนึ่ง
ก็จักสิว่าจั่งใดนะคะก็ต้องมาถามเพิ่นเองก็เลยตามล่าหาซะผู้หนึ่งก็ว่ามาถามว่าผิดกันบ่จั่งซี้นะผิดกันบ่ตอนนั้นก็เลยอันแม่คิงก็ให้ข้อมูลมาติดผู้ชายเนี่ยเอ้าสรุปสรุปมันอีหยังจั่งซี้นะก็เลยต้องตามหาตามล่านะครับพอดีมื้อนี้เพิ่นนั่น
นี่เด็แฟนใหม่นี่
รายการลากมาแกงค่ะล่าสุด
มื้อนี้เพิ่นไลฟ์สดพี่น้องเพิ่นไลฟ์สดเราเห็นเพิ่นอยู่นี่ก็เลยเหยียบรถมาเลยมาถามนะคะก็เลยสรุปว่าบ่ได้บ่ได้ผิดกัน
อยู่นี่
ว่าได้พี
แม่อยู่
นะคะแล้วก็ติดผู้ชายอยู่บ่
แจ็คน้อย
บอ
บ่ได้ติดผู้ชายนะ
เวลา
บอมีเงิน
คะ บ่
มาเอาเงินอยู่มาเอาเงินค่าแต่งหน้าอยู่
เออนะคะตอนนี้ก็พอดีมาพอ
อืม เอ็ม
ขนมจีนพี่น้อง
อืม
นี่พี่น้องนี่
เออ นะคะน้ำยั่ว
ขนมจีนนะคะฝีมือมาดามจูนนะคะ
ฝีมือมาดามโอ้ยว่ามันปลาคอที่มันไปหาแต่บอกว่าเห็นหน้าขนมเนี่ย
ปลาคอมาว่านต้ม
จ้า
อ๋อหมอ นะคะ
ว่านปลาคอเนี่ยต้ม
โอเคมาพี่น้องมากินข้าวปุ้นน้ำกันเด้อ
ป้า
มาพี่น้องกินข้าวปุ้นนะคะ
จางบ่เพราะว่ากาเฮ็ดเข้ม
กินข้าวปุ้นยามมื้อแลงนะคะ
จางเข้ม
เสิร์ฟพริกนะ
อยู่ท้องทุ่งนานะคะ บ้านแม่คิงเพิ่นก็มาอยู่ข้างนอกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ท้องทุ่งนาบรรยากาศสำบายพี่น้องที่ว่า
มันโล่ง
อัน
ห่างไกลผู้คนค่ะ
แม่แล้วก็ เอฟ ซี เพิ่นนั่นเมื่อวานนั่นปอลงอันคลิปที่ว่ากลับบ้านไปอยู่บ้านแล้วก็ถ่ายกับแม่
เขาเจ้าน้ำตาไหล
บัดนี้ไปอยู่บ้านน้ำไร่น้ำนาแล้วก็ว่าไปอยู่เขาเจ้าแบบว่าคน เอฟ ซี ที่เพิ่นบ่ได้อยู่อั่น
บ้านเฮา
บ่อยู่บ้าน
บ้านบ่อยากคิดฮอดบ้านบัดนี้แม่
เออ
คิดฮอดบ้านว่าซั่น
เป็นนั่นล่ะ
จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย อั่นบ้านเราบ้านนอกเรา
อืม สำบายเนาะ
อยู่จั่งซี้ล่ะยามแลง
มีความสุข
ฉันนึกว่าอู้ดีแล้วดี
อั่นฝนตกยามใดมาดามจูนก็อั่น
ไปไปไต่เขียดบัดนี้
ได้หม้อแบตก็ไปไต่เขียดพี่น้อง อันนั้นความสุขเพิ่น
เออ
มื้อน่ะพากันไปไต่เขียด
เออ ค่อยได้เครียด
อืม
อืม
เมียไข่มดแดง
อืม นะคะ
บัดนี้เหลือสิเก็บเห็ดบัดนี้
แล้วเก็บเห็ดมันเป็นบรรยากาศที่แบบว่ามีความสุขเนาะแม่เนาะ
จ้า
อยู่นำบนนำบ้าน
ไปไต่เขียด เพิ่นว่าอั่นกบกบกบเพิ่นว่า
เอานี่
อืม
Go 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 อันนี้ก็ผักนะคะ
คิดอยากเฮ็ดขนมจีนน้ำยา
อืม
น้ำยาป่า
แบบว่าอย่าง
ตามหาพี่น้องนี่ล่ะ โจทย์ของมื้อนี้ตามหาเพิ่น
จะตาม
ตามหา
นะคะ
ตามยี่หลี
ตามหา
ตามหาอีหน้านอน
ตา
อุ๊ย
เอา
โอ๊ย
อีเอ็ม
แกล้งแล้วหนึ่ง ตามหาไอ้จอน
ตามหาไอ้จอนนะคะ
อืม สวัสดีครับ
นี่
มีเมียแล้วครับ
โอ้พี่น้องพี่น้องเพิ่นบ่อยู่บ้าน เป็นเดือนพี่น้อง
มันก็มาอยู่กับเมียนี่เด้
ออกจากบ้านเป็นเดือนนี่พี่เป็นเดือน
ก็เราก็มาอยู่กับเมียนี่เด้
มาอยู่กับผู้นี้พี่น้อง เขาละว่าเขาอาซาว่าเป็นผัวเมียกันแล้ว
เป็นผัว เป็นผัวเป็นเมียกันคบกันแล้ว
เออ
โอ้ยคิง
ล่าสุดบ่
ยายกิ้งเป็นเมีย
ไผล่ะสิเป็นเมียเป็นผัวบัดนี้
ยายกิ้งเป็นเมียมาดามจูนเป็นผัว
ขาดกัน
โมหาเว่าไปเด้อ
นะครับ
หูเก่าเลยยัง
ไทไทยไทบ้านแห่งว่าไทบ้านบ่แม่นซาหรอบ่
เออ
หือ
โอเคเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้สนิทสกรพ่อแล้ว พ่อโตแล้วพี่น้อง พ่อโตเคลียร์เรียบร้อยแล้ว ไม่ได้ผิดใจอะไรกันนะคะ
เอ้ยเดี๋ยว ดีใจกับเพื่อนสาวด้วยนะจ๊ะได้เงินก้อนแรก YouTube อุ้ยดีใจด้วย
เอ อดีใจดีใจพี่น้องบ่ได้คือบ่ได้ฝันแล้วว่าสิมาเฮ็ด YouTube แล้วได้เงินเนาะสัวนะคะ
อืม
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะคะ
เออเธอเป็นกำลังใจพวกเขานะคะบอลมาบอลมันมาตะปรเมศนะคะทั้งทีมงานทุกทุกคน่เลยที่ทำ
แม
YouTube นะคะ นะคะพี่น้อง
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องอ่อช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์ด้วย
เจะทองฟินแลนด์นะคะแล้วก็
แล้วก็แม่ซีรีส์ด้วยนะคะ แล้วก็ทุกทุกคนเดี๋ยวมาแน่น้องเอ็มน้องนนท์อาจสิได้เปิดต่อไปกระไดกันอาจจะได้ดัน
แล้วก็จูนชาแนลด้วยนะคะ เออ
รอติดตามค่ะ
กันนะคะ รอติดตามนะคะ
แล้วก็จะลากน้องเอ็มมาแกงนะคะ
ว้าย ไม่
อืม
นะคะมาพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้สนิทสกรนะคะ
ได้ แม่
มากินข้าวแรงกินข้าวปุ้นน้ำกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ
มา สวัสดีค่ะ